สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อตอนนี้ก็ลงมาเบิ่งน้ำพี่น้องเฮ็ดอันนั้น ตื่นเช้ามาน้ำน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมนะ ต้องขอโทษขออภัยน้ำเสียงกันนั่นแม่น้ำขิงเนาะพี่น้องเป็นหวัดหั้นนะ บ่สบายเมื่อวานนี้เนาะ อันนั้นไข้หวัดพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หันไข้แน่เด้ <laughs> เห็นน้ำท่วมก็ไข้แน่ <laughs> เห็นน้ำท่วมกันได้อยากมาเบิ่งน้ำพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าไข้แห้งหนักปานใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ออกมาเบิ่ง หน้าพี่น้องแต่ว่าหน้าทงนี่หันปกติหันหน้าทงนี่หันเป็นหน้าที่เป็นอาคีเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดที่สองสามปีเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องเป็นหน้าที่ เฮ็ดตอนเขียดหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะเจ้าของนาเพิ่นมาเฮ็ดเองแต่ว่าพูดไปเฮ็ดอยู่อันนั้น เบื้องเทิงพู้นเนาะแต่ว่าน้ำบ่ฮอดพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเบิดมื้อเบิดคืน ประมาณสองสามมื้อมาเลยเนาะฝนตกแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกแรงอีหลีแบบว่าตกหนักเลยแหละเนาะ แบบว่า รินแบบบ่มีทิบอยู่พี่น้อง <laughs> แบบว่ารินเบิดมื้อเบิดคืนอีหลีน้ำก็เลยขึ้นพี่น้องตามมาเห็นเนาะตื่นเช้ามาย่างมาเฮือนอีพ่อได้น่ะเป็นแกงนะ ไอ้ดอนเพิ่นก็ออกเมื่อหน้าห้วยเนาะพี่น้องหน้าห้วยแห้งบ่ให้เว้าแต่ก็คือสิขึ้นบ่ทันได้แห้งปานใดดอกตอนนี้เพิ่น ไปเอางัวเอาอันนั้นข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่างัวเพิ่นผูกไว้หน้าห้วยพี่น้อง มาเบิ่งน้ำอยู่นี่ มาเบิ่งเขาใส่บ้องพี่น้องแต่ก็บ่ไหลดอกเขาว่า น้ำขึ้นแห้งก็ดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินก็เป็นหวัด บ่เป็นหยังเมื่อกินยาดัดไว้ <laughs> ใส่กรุ๊ปอยู่เนาะ เมื่อกินยาดีหวัดเช้าหวัดเดียว ป๊าดโธ่พี่น้อง น้ำแต่ว่าตอนนี้ยังครึ้มมืดคือเห็นหั้นแหละพี่น้องป๊าดโธ่ บ่รู้ว่ามื้อใดสิบกแต่ว่าอยู่ลุ่มนี่เพิ่นหาก็ เพิ่นหากะลำแล้วเนาะพี่น้องมันย้อนแสงมันบ่อยากชัดกล้องแม่น้องคิง แต่ว่าตัวนั้นหั้นน้ำจะบ่ท่วมเนาะพี่น้องพู้นอยู่พู้น น้ำบ่ถึง ถ้าเว้าละโอ้บ่ได้กิน บ่รู้ว่าสิท่วมอีกจักมื้อเนาะ บ่รู้ว่าพายุยังอีกจักวัน แต่ว่าตอนนี้หาฝนก็ยังรินเด้ออยู่พี่น้อง เสียงก็บ่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เป็นหวัด พี่น้องอยู่ซื่อๆก็บ่ได้พี่น้องเห็นน้ำแล้วมันก็อยากไป <laughs> อยากมาเบิ่งน้ำ โอ้ ตา แต่ว่าหน้าทุ่งนี่เพิ่นจะเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นวาดเอานะเนาะ ปลายข้าวก็จะได้ได้ได้ แต่ว่าด้านข้างๆเพิ่นลำเอาเนาะ จะก็แตกต่างกันอันนี้สงสัยเพิ่นหากะวาดแล้วเขาบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้เขียวเนาะ น่ะมาท่วมก่อน แต่ว่าผู้หาจะเลิกเลยนะพี่น้อง แต่บ่อนมันจะเป็นทองเลยได้ขยางขาบางอย่างจะมาเพียงนะเออ น้ำแถวนี้ท่วมแต่แถวหน้าหวยบ่ให้เบาเนาะพี่น้องไอ้ดอนเพิ่นไปเอางัวเขาแต่เช้า จะได้บ่แกสังเกตการณ์บ่ <laughs>
โอ้ยนักนะก็หนักคุกก็หนักเสียนี่
เนาะ
บ่ไหวเด้อเขารับไม่ไม่ตายดอกจัก โตง่าย
คือจังหากระดำเดะเนาะอยู่ดุมพุ่นเนาะ
ก็กระดำเนี้ยโอ้
เออ
ตายเลยนะอย่างว่าเปื่อยหมดเลย
เปื่อยเด้อเนาะ จักสิท่วมฮอดจักมื้อ แต่ว่าฝนหันจนว่าแบบว่าบ่เห็นอันนั้นเลย บ่เห็นท้องฟ้าเลย
เดี๋ยว
อีหยังอะน่ะ
ก็ว่าหอยที่ชื่อนะ
เออว่ายิกนกบ่ค่ะ
โอ้โห
ไหลบ่เอ่ย โอ้พอได้กินเถอะนะ ป้าโธ่ ตื่นเช้ามาอะไรดาบคือเป็นแกงทะยางว่าเหือดอีพอ <laughs> แนบลงว่าใส่กะขาวหุกอยู่ เขาก็บอกว่าใส่บ่เออ
โอ้ยเขาใส่เลยมาบ่ถูกเลย
บ่
มันบ่เห็นมีปลากะ
บ่เฮ็ดมีป่าเนาะ แต่ละปีสิบ่บ่เนาะ
โอ้ยเอาใส่นี่เส้นขาหมองเงียนเงียนสิกาย
เขาได้ใช่ปะ
นี่มันใส่ย่านของเสือพระเห็นประตู
แต่ว่าเขาแถวเทิงเจ้างามเด้อเด้เฮ้ย
ง่ายดีได้
งามเด้เขาหน้าดำปีนี้เนาะ
แตง แตงแตงชนะได้นี่ เพราะว่ามันเขียวชนะได้นี่
เออ
ตายหล่ะเลยปลามือนะมันทักจริงๆ
อันนั้นเจ้าวะ
แตงโอ้ยงะอันนี้
เขียวเบิดน่ะเฮ้ยเอ้ย
อืม
ให้ตัวแจค่ะบ่แม่นทางกะลำเดะเพิ่นยังเดืองๆอยู่
แล้วแล้วฮักแล้วว่าอันนี้
เออโอ้ยผู้บ่แดไปเบิดแหละ
บ่คันมาบ่มีคันคู่ลุงคันหั่นบ่บ่ขึ้นปานนี้นะ อัน เออเพิ่นแต่คันคู่นี่คันคู่ลาดไว้
เออ
คันคู่ใหญ่เพิ่นเดี๋ยวหน้ามันเก็บ
เออ
หน้ามันไปบ่ได้แต่เนาะมันอ่างขึ้นน่ะ
เออ
โอ้ โหบ้านไม่ได้ก็ดีพุ่น
สิบกใบอยู่บ่เบิ่งแต่ท้องผา
เอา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 
จะบ่เห็นผู้เบิ่งแต่ผู้ คึบอยู่
มันคือสิบหกสิบเจ็ดเป็นไร
ป้าโธ่ พายุอีหยังเด้เนาะ
จากนี้เหรอ
ฮะ
ต่างมันไม่ต่างนะคือต่างนะ
<laughs>
มันตั้งไง
แต่ว่าเห็นอันนั้นเห็นเพิ่นลงข่าวว่าอันนั้น น้ำท่วมอยู่อีหยังวะ เกาหลีใต้บ่ฮึ แม่นอยู่บ่ หรือเบิ่งผิด อ่าโทพี่น้อง ที่ยังบ่ทันได้แห้งปานใดเนาะ แต่ว่าคันตกอีกมื้อนี้เบิดมื้อนี่ คันตกอีกมื้อนี้เบิดมื้อเบิดคืนนี่โหรับรองฮอดปีแน่นอน
โอ้ปีละ
เนาะ
ปีละ
ฮอดแล้วแหน่ดิ บางดะมันถ่วมแค่คันฮอดใช่วะฮอดกกตาลบ่ว่าแกะ
ยังพูดจะสอดเที่ยง
จะสิฮอดเที่ยงเนาะ
ยังสมาธิหาเมตร
เสร็จแล้วนะ
จะสอดเที่ยง
ปาโธ่ สาเอ้ยเขากำลังงามเนาะ
โอ้ ห้องน้ำ
เขาว่าแกงามได้ปีนี้บางทีดำก็งามงาม พี่น้องวันนี้
ได้เลย
ปวดโผล่น้ำ ฝนกระตกบ่หยุดบ่เศร้าบัดนี้ป้าโธ่ แถวครัวแห้งบ่ให้เว้าแหละเป็นแกงเบิดที่ ขาไปเบื้องนั้นกระทงได้ค่ะอีกเนาะพี่น้อง แต่อาจจะเป็นแกงเบิดนั่นล่ะเพราะว่าแถวพุ่นแห้งต่ำเนาะแถวมันมีห้วย สูงแต่กับเบื้องนี่ แต่ว่าเบื้องนั้นจะบ่ขึ้นขึ้นบ่ถึงเนาะเพราะว่ามันสูงพี่น้องนี่แหละจะไปแต่ทางนี้ อันนี้ละบาดแดดหรอบ่นี่บ่แก
ฮะ
ละบาดแดดหรอบ่นี่
แล้วแล้วนะมาให้มันเกิดนะ
เนาะ คือว่าได้ระบาดมันบ่ได้แดดได้ได้เนาะ
อ๋อฝนตกก็ต้องมาว่าอยู่
เออ บาดใส่พ้นเลยมันก็บ่เกิดอันนี้คือหน้าเขาเฮ็ดแดดบ่ได้นะพี่น้องเป็นหน้าบาดเนาะ
มันเป็นหมอก โอ้ย
อ่าโธ่ โอ้ยเบื่อเบื่อ น้ำหล่นคันเกือบละหาบ่แกเอ้ยเกือบได้เอาพุ้ยไปบ้านใส่บ่แน่ ว่าสิเอาพุ้ยไปบ้านใส่นะ ก็เลยคิดว่าโอ้ยพักเบิ่งพ้นอีกก่อนนะสักคันได้ไปบ้านใส่โอ้ถิ่มพุ้ย ไปซื่อๆเออแถมแพงบ่แพงพุ้ยเดียวนี่ฮะ
ซื่อๆได้เด้อ แต่ก็บางคนเตะ
เจ็ดแสนปลายให้เขาซื้อมาหวานมาซื้อดิ ผู้ใด อันนั้นพายุยักษ์ๆอยู่นะผู้บางทีเป็นขึบเป็นขึบมาอยู่
ไป
ฮ่าโจพี่ดอก เสียงของกะโอ เมื่อเขาก็กินยารัดไว้ <laughs> มาโจ อยากเลยเด็กประจัก มันกะทิเด้อดอกพี่น้อง แต่ละปีดับที่ถั่วไม่แค่จะมาหอดพี่พี่ละ พี่แถวเถิงๆพี่น้อง อันนี้ยังไกลอยู่แต่ว่าถั่วจะแถวรูปเนาะ ถ้ามาแดดออกก็คือสีบอลนตกเนาะพี่น้อง ดาวดาวดาว แห้งตกแห้งเนาะพี่น้อง ภาษีห้วยกับผัดแห้งดิ้นคัก อ้าว โทรศัพท์ก็สิเปียก <laughs> ต้องเอาเนี่ยวางไว้ พี่น้อง ใส่เกือบกันปีกพร้อมหยาดเนาะ ป้าโท ปลาเขาไปเบิดแต่บ่จ๊ะอุ้ยตาย เอาไปแล้วมาอีพอด เอาเห็ดอะไรขัดไว้คักแน่เนาะพี่ ไปแล้วอำรับแหลงเมื่อหอเทียนนี่ต้องไปซื้อยาพี่น้อง อืม ได้ยังกินเช้า บ่ได้ยินสับคัก จากรถไถ โอ้ยดาวดาว ป้าบ่ ป้า สับก็เปียกไว้แล้วเด้อ ฝนก็รู้สึกว่าคือจังตอนย่างลงมาบ่แห้งปานใดเพราะว่าหอบผัดแห้งแห้งเขาแห้งเขา อีหยังค่ะ อีหยังค่ะ เฮ็ดโอ้ คิดว่าปลา แกงลงมาอีกโอ้แกงสาวเธอ
เรื่องย่อยางตามที่น้องว่า
โอเคโอเคพี่น้องคน
ยา
ฮะ
ยามาก
ยังบ่ทันได้ไปซื้อยาซ้ำ เสียงก็เว้าเด้อๆจักพ่อแม่พี่น้องฟังรู้เรื่องหรือบ่ ท่วมแล้วว่าพอหน้าหวยฮะ
ฮะ
ท่วมแล้วว่าหน้าหวย
ว่า ไม่ความ
ฮะก็คือ
เออเอารถไปวันจะได้สิต้มเต็มหมดที่นั่นน้ำเต็มอยู่ของอ่างอยู่เลย
ไป
เออเอารถไปเถอะนะ
เอ๊ะก็เขาเพิ่นไปรู้อีอะไรจักสิ
จักได้อันบักเดือดนะ
จักสิเพิ่นจักเพิ่นจักสิไปเฮ็ดจังได <laughs> ฝนตกฝนดินเดี๋ยว พี่น้อง พายุอีหยังนี่เนาะ
ไปอ่ะ น้ำ น้ำมันแห้งน้ำห้าหน้าห้าหันหัวยังเต็มอยู่กลางเอออยู่ว่ากลางตักกันเลยไปเลยสงสัยไปห้าโมงเลยผมว่า
ไปยาบ่ออกว่าจักรอครับ
เออ ห้อง
เพิ่นใส่บ่ไว้เด้ก็ว่า
หนาว
เมื่อก่อน หาเฮ็ดกินถาเพิ่นคือกันแล้วดิ เด้อ เอาเด้อ